สวัสดีครับจะมารีวิวนะครับผมเป็นกีตาร์ทรง PRS นะครับผมอย่างหล่อนะครับเป็นทรง PRS นะครับแบรนด์ Overdrive นะครับตัวนี้เป็นแบรนด์เก่านะครับเก่ามากๆนะครับแบรนด์ Overdrive เนี่ยก็จะทำเป็นส่วนมากจะมีเป็นทรง PRS นะครับผมซึ่งดีมากนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นงานประเทศอะไรนะครับ แต่ผมว่าไม่ใช่จีนแน่นอนครับเพราะว่าคุณภาพดีเหลือเกินนะครับ แล้วก็เนี้ยบด้วยนะครับผม body ก็จะประมาณนี้นะครับหล่อเลยครับผมเล่นสะพายเล่นนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ คอเป็น set neck นะครับผมนี่เป็นแผงสปริงนะนี่เป็นวงจรนะครับ body หนามากนะครับผม body สะพายเล่นแล้วหล่อเลยนะครับผมมีความแบบ modern บวกวินเทจผสมกันนะครับ หัวนะครับเป็นทรงหัวเป็น headstock ก็เป็น ทรง PRS เลยนะครับลูกบิดดีมากครับจูนได้ดีมากนะครับ แล้วก็นิ่งเลยนะครับ จูนแบบบิดนุ่มมือนะครับ เรียกว่าบิดนุ่มมือนะครับ ไม่หลวมไม่ว่าวนะครับ ผมนุ่มมือนะครับผมมาที่คอนะครับคอ inlay เนี่ยเป็นลาย PS นะครับเป็นลายนกเลยนะครับ เป็น inlay แท้นะครับ ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับผมของดีเลยนะ แล้วก็ fret เป็นจัมโบ้นะครับโห fret ก็คุ้มละ fret กับ inlay นี่ก็คุ้มนะฮะ ต่อมานะครับที่วงจรนะครับเป็น humbucking นะครับเป็น hum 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 นะครับ ตัวนี้จะมีการต่อวงจรพิเศษมากๆนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูนะครับ ก็คือ ตัวนี้เป็น hum hum หมดเลยนะครับ อันนี้เป็น humbucker ใหญ่นะครับ อันนี้เป็น mini hum แบบเหมือน PRS รุ่นใหม่นะครับเล็กๆหน่อยนะครับนี่เล็กๆหน่อยแล้วก็อันนี้เป็น hum เล็กๆหน่อยนะครับ ก็วงจรนะครับ ถ้าสับตัวล่างสุดเนี่ยก็จะคุมตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเราดึงแก๊กนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเป็นคู่นี้ครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูดีกว่านะครับแล้วก็เวลาสับมาแก๊กกลางเนี่ยคือมันจะคุมคู่นี้นะครับ แก๊กกลางก็คือผสมระหว่าง neck กับ bridge ถูกไหมครับมันก็จะเป็นคู่นี้นะครับ คู่นี้ตามที่นิ้วผมชี้นะ แต่ถ้าเราดึงแก๊กขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ มันจะเล่นหมดเลย 3 ตัวนะครับ 3 ตัวนี้จะเล่นหมดเลยนะครับผมถ้าดึงนี้ขึ้นมาจะเป็น 1 2 3เท่ากับว่า3ปิกอัพอยู่ในเสียงเดียวกันนะครับผม ต่อมาแก๊ก neck นะครับ แก๊ก neck ก็จะไปคุมตัวนี้ตัวเดียวนะครับถูกไหมครับแต่ถ้าดึงแก๊กนี้ปุ๊บมันจะเป็นคู่นี้ทันทีนะครับผมประมาณนี้นะอันนี้อธิบายคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็เป็น volume ปกตินะครับ ปิดเปิดนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นโทนนะครับ ทุ้มแหลมเนาะโอเคตัวหน้าโทนเราก็เปิดไว้สุดหมดตลอดนะครับ body ก็เป็นลาย quince maple นะ สีสวยมากนะครับผม body ไม้แท้นะครับ สีสวยมากๆนะครับ สวยแบบ สวยเวอร์ๆนะครับผมสีสวยการเคลือบงานเปียบนะครับ แล้วก็ ลาย slope ต่างๆ สวยงามครับ สุดๆเลยตัวนี้ยอมนะครับเนี่ยลายไม้ด้านหลังก็สวยงามนะครับ สีเป็นแบบสี ไม่รู้เรียกว่าสีอะไรเขียวๆฟ้าๆนะ ประมาณนั้น เดี๋ยวมาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ เป็นเสียง clean ก่อนนะครับตามที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับเริ่มเป็นแก๊ก bridge นะครับผมสับลงล่างคือแก๊ก bridge ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เปิดผสมนะครับผมเป็นตัว bridge pure ๆนะครับ โอเคนะครับ ก็โอเคเสียงนี่คือแรงนะครับ พุ่งแรงใช้ได้เลยครับ <coughs> gain ดีมากครับผมนี้แล้วก็สับขึ้นนะครับ บึกขึ้นนะครับ ยกขึ้นก็จะเป็นผสมระหว่าง bridge กับตัว middle นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็กดลงไปนะครับ กดลงไปก็คือแก๊กปกตินะครับ ต่อมาแก๊กผสมนะครับ ระหว่างตัว bridge กับตัว neck นะครับ ผสมกันนะครับ จะมีความใสๆขึ้น มีความกุ้งกิ้งนะครับ แบบ SG นะครับ นะผม โอเคนะครับ พอยกขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นแก๊ก3อันนะครับ ระหว่าง bridge middle แล้วก็ neck นะครับ ผสมกันหมดเลยนะครับ แก๊กนี้นะครับ ก็จะรวมกันหมดเลย3ปิกอัพนะครับ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะมีความแบบใสๆปนแบบทุ้มๆหน่อยนะฮะ อันนี้คือแก๊กผสมนะครับ <coughs> โอเคนะครับ ต่อไปตัว neck นะครับ แก๊กบนสุดนะครับ ตัวนี้คือตัวนี้นะครับ แก๊กเดี๋ยวๆก่อนนะครับ แก๊กนี้คือเสียงดีมากครับผม เสียงแบบละมุนมากครับผม ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นก็จะเป็นแก๊กผสมระหว่างตัวนี้ neck กับตัว middle ผสมกันนะครับ ก็จะมีความใสๆเพิ่มขึ้นมาทักเหมือน Strat นะครับ ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวกดลงไปนะครับจะเป็นปกตินะครับผมโอเคมาเริ่มที่ต่อไปเป็นเสียงแตก distortion นะครับอ๋อขออภัยครับเสียงแตก overdrive แล้วกันนะครับพอดีผมใช้เสียงแตกจากตู้นี้นะครับ ตู้แค่นี้นะครับผม <coughs> ไม่อย่า อาจจะแบบเสียงอาจจะไม่ได้ดีเท่าตู้ใหญ่ๆนะครับ หรือว่าตู้แบรนด์เนมนะครับที่ผมใช้แค่ตู้เป็นเลเน่ตู้เล็กๆเองนะครับผมตู้จิ๋วนะครับ โอเคเป็นเสียงแตกนะครับ เป็นแบบ humbucking ครับ โอเคนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้คือเป็น pickup humbucking ปกติตัวหลังนะครับ แล้วก็เสียงแตกเป็น เสียงแตกจากตู้แอมเลเน่โดยตรงนะครับ ไม่ได้ผ่านเอฟเฟกต์นะครับ สายแจ็คเส้นเดียวเข้าตู้เลยนะครับลากด้วยมือถือนะครับ ผมก็เสียงได้ประมาณนี้นะครับผมโอ้เสียงแตกก็คือรุนแรงมากนะครับ กีตาร์ผมบางตัวที่ทำขายนะครับ gain ยังไม่แรงเท่าตัวนี้นะครับ บางทีเสียงแตก ประมาณตู้เดียวกันนะครับ เสียงแตกอาจจะยังไม่ได้โหดเท่านี้นะครับนี่ค่อนข้างที่จะแรง โอเคนะครับ ต่อมาเป็นแก๊ก middle นะครับ ระหว่างตัว bridge กับตัว neck นะครับ ต่อมานะครับเป็นตัว neck ตัวเดียวนะครับผม โอเคนะครับผมก็ <coughs> ประมาณนี้นะครับ เล่นมั่วเล่นผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เสียงแตกสะใจนะครับผมลูกเล่นเล่นได้เยอะนะครับผมแก๊กนี้แก๊กล่างสุดภาษาสามารถผสมกับตัวนี้ตัว middle ได้นะครับ แก๊กบนสุดก็สามารถผสมกับตัว middle ได้เหมือนกันนะครับผม <coughs> หรือว่าแก๊กกลางก็สามารถเปิดทั้งหมดได้อะไรได้เล่นได้ค่อนข้างที่จะกว้างและครบนะครับ แล้วก็เสียง clean ก็ดีมากๆนะครับ ตามสไตล์ทรงตามทรงเขา PRS นะครับ แล้วก็เสียงแตกก็หนักแน่นจริงๆนะครับ อันนี้สามารถนี่ใช้แค่ตู้นี้จริงๆนะครับ ผมไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับนี่ครับตู้แค่นี้นะครับ เล็กกว่ากีตาร์นะครับใส่แจ็คเส้นเดียวนะครับเนี่ย นะครับผมทุกคลิปเลยนะครับ ใช้ตู้นี้นะครับ หรือไม่ก็เป็น Boss Mini Katana นะครับ ไม่ได้อัดผ่านเอฟเฟกต์หรือ <coughs> อะไรเลยนะครับ พิเศษ <coughs> บางคลิปก็อาจจะเสียงดีบ้าง บางคลิปอาจจะแบบเสียงบางๆ ก็อยู่ที่องศาการตั้งตู้แอมป์มากกว่านะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ แล้วก็สนใจตัวนี้ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ลงปุ๊บอาจจะขายได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ